ค่ะ ให้มีความกว้างของอันตรภาคชั้นเป็น 6 หมายความว่ายังไง หมายความว่านักเรียนสามารถสร้างตารางแจกแจงความถี่จำนวนชั้นเขาไม่ระบุ ดังนั้นจะกี่ชั้นก็ได้นะคะ แต่ให้มันครอบคลุมกับข้อมูลที่เรามีนะคะ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าให้ความกว้างเป็น 6 อันนี้คือเขาระบุชัดเจน ว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นในทุกๆชั้นเนี่ยจะต้องเป็น 6 นะคะ ดังนั้นเราจะหาจำนวนชั้นโดยประมาณได้ยังไง นักเรียนมาดูนะคะ จากนะคะที่เราทราบที่ครูให้สูตรไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ จำได้ไหมนักเรียน ความกว้างครูขออนุญาตเขียนสั้นๆนะคะ ความกว้างของอันตรภาคชั้นหาได้จากอะไรนะลูก หาได้จาก พิสัยส่วนนะคะจำนวนชั้น นะคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องการหาจำนวนชั้นนะคะ แต่เรารู้ความกว้าง ดังนั้นเราจะหา จากอะไรเอ่ยนะคะ มันก็เหมือนเป็นการแก้สมการนะลูกนะคะ เรารู้ความกว้างรู้พิสัย ดังนั้นเราแก้สมการหาจำนวนชั้นนะคะจำนวนชั้นหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปคูณ ดังนั้นในการแก้สมการหาจำนวนชั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า จำนวนชั้นนะคะ จะเท่ากับพิสัย ส่วนความกว้างนั่นเองลูกนะคะนักเรียนจดไปด้วยก็ดีนะ ตรงนี้แต่ถามว่าจำเป็นต้องจำทั้งสองสูตรไหมก็คือถ้านักเรียนจำได้ก็จำลูกแต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องจำทั้งสองสูตรไหมก็ไม่นักเรียนจำแค่สูตรเดียวก็พอเพราะว่า นะคะ จากตรงนี้มันเป็นการหาความกว้างของอันตรภาคชั้นและจำนวนชั้นนักเรียนสามารถแทนค่าในสิ่งที่เรียนรู้ลงไป แล้วก็แก้สมการหาสิ่งที่เรียนต้องการนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแต่จดไว้ก็ดีลูกนะคะจำไว้ด้วยก็ดีนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะหาจำนวนชั้นได้จากพิสัยส่วนความกว้าง โอเคนะคะ ดังนั้นเขาบอกจากข้อมูลชุดที่2ตัวอย่างที่2ที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนะคะ พิสัยนะคะ หาได้จากค่าแม็กลบค่ามิน ดังนั้นค่าแม็กสุดของ ข้อมูลครั้งที่แล้วคืออะไรนะลูก มีใครจำได้บ้าง ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะ ค่าแม็กสุดคือ 96 ค่าน้อยสุดคือ 54 นะคะ นักเรียนก็แทนลงไปดังนั้นนะคะ 96 ลบ 54 ก็จะได้เป็น 42 นี่คือค่าพิสัย นะคะ ส่วนทีนี้เราจะไปหาจำนวนอันตรภาคชั้น เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปนะคะว่าหาได้จากสูตรพิสัยนะคะ ส่วนด้วย ความกว้าง นักเรียนก็แทนค่าลงไปลูกพิสัยเป็น 42 ความกว้างของเราเป็นเท่าไหร่ลูก ความกว้างมาจากไหน มาจากโจทย์กำหนดลูกนี่เขากำหนดมาแล้วว่าให้ความกว้างเป็น 6 นะคะ ให้ความกว้างเป็น 6 ดังนั้นนักเรียนก็แทนความกว้างเป็น 6 ลงไป 42 หารด้วย 6 เป็นเท่าไหร่นักเรียน หารให้หน่อยเร็ว 42 หารด้วย 6 ลูกได้เท่าไหร่
7ค่ะ
ได้7โอเคค่ะนะคะได้7ทีนี้เนี่ยนะคะนักเรียน หลักการนะคะในการหาความกว้างของอันตรภาคชั้นในการหาจำนวนของอันตรภาคชั้นสองสิ่งนี้มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนักเรียนดูฟังดีๆนะคะเขาบอกว่าถ้าเมื่อใดที่นักเรียนหารกันแล้วเนี่ยหารกันแล้วไม่ว่าจะเป็นการหาความกว้างหรือการหาจำนวนชั้นตรงนี้นะคะเมื่อนักเรียนหารกันแล้วถ้าเกิดมันหารแล้วมันผลลัพธ์มันเป็นจุดทศนิยมหรือพูดง่ายๆก็คือมันหารไม่ลงตัวถ้ามันหารไม่ลงตัวหรือเป็นทศนิยมให้นักเรียนปัดขึ้นให้หมดเลยปัดขึ้นให้เป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดตำแหน่งเท่าไหร่ก็ได้นักเรียนจุด1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุด7จุด8จุด9หรือจะเป็นจุด01จุด02จุด55จุด33ได้หมดนะคะนักเรียนปัดขึ้นหมดเลยเฉพาะกรณีเรื่องนี้เท่านั้นนะลูกนะคะในเรื่องของการหาความกว้างและจำนวนชั้นตรงนี้เท่านั้น นะคะถ้าหารไม่ลงตัวปัดขึ้นให้หมดเลย เนาะ นะคะ รวมไปถึงนะนักเรียนอีกสิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องจำนะคะรวมไปถึงถ้าสมมุตินักเรียนหารกันมาแล้วมันลงตัวเหมือนกรณีนี้ ที่หารกันลงตัวคือไม่มีเศษหารลงตัวได้เป็น7นะคะกรณีนี้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมไปนิดนึงลูก ถ้ามันลงตัวให้นักเรียนบวก1เสมอลูก อันนี้เป็นข้อจำกัดในเรื่องนี้นะลูกถ้ามันลงตัวให้นักเรียนบวก1เสมอ นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งความกว้างหรือจำนวนชั้นนะคะให้นักเรียนบวก1เสมอถ้ามันหารกันลงตัวนะลูก โอเคไหมถ้ามันหารกันลงตัวให้นักเรียนบวก1เสมอเพราะฉะนั้นในข้อนี้จำนวนชั้นเราจะประมาณกี่ชั้นลูก ประมาณกี่ชั้น เท่าไหร่เร็ว กี่ชั้น จาก7บวกอีก1เป็นเท่าไหร่ลูก
8
เป็น8ชั้นนะคะในข้อมูลชุดนี้ดังนั้นนะคะจากตรงนี้เขาไม่ระบุไงลูกว่าต้องมีกี่ชั้นแต่ขอให้มันสามารถนะคะนำข้อมูลที่เรามีนะคะมาสร้างเป็นตารางแจกแจงความถี่ที่มันครอบคลุมกับข้อมูลทั้งหมดได้เพราะฉะนั้นนะคะจากโจทย์ตรงนี้เขาให้ความกว้างเป็น6ดังนั้นจำนวนชั้นโดยประมาณเราต้องสร้างทั้งหมด8ชั้นลูกนะคะอ่ะนักเรียนก็มาสร้างเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกถ้าเขาไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นให้เราดังนั้นเราสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นเองได้จะเป็นอะไรก็ได้แต่ครูแนะนำให้เป็นตัวที่น้อยที่สุดของข้อมูลดังนั้นค่ามินของเราคือเท่าไหร่นะลูก54ใช่ไหมคะอ่ะครูก็จะเริ่มต้นด้วย54อ่ะความกว้างเป็น6ลูกเพราะฉะนั้น54ถึงเท่าไหร่ความกว้างเป็น6 เท่าไหร่ลูก54ถึงเท่าไหร่ความกว้างเป็น6ภาวินีเท่าไหร่นะลูก
59ป่ะคะตอนนั้นนะคะ
59ถูกต้องลูกเพราะในการหาความกว้างในการสร้างความกว้างเป็น6ก็คือนักเรียนสามารถใช้วิธีการนับได้โดยนักเรียนจะต้องนับตัวเริ่มต้นเป็น1คือ54นับเป็น1อ่ะนับไปนะ54 55 56 57 58 59เห็นไหมคะ ความกว้างเป็น6จะจบที่59โอเคไหมแต่ถ้าสมมติครูปุ๋มถ้าเกิดมันเยอะเกินมันไม่สามารถนับมือนับนิ้วได้หนูใช้วิธีการบวกได้ไหมได้ค่ะแต่ถ้านักเรียนใช้วิธีการบวกนักเรียนห้ามบวกด้วย6เด็ดขาดถ้านักเรียนบวก6มันจะเกินจำนวนนะคะดังนั้นความกว้างเป็น6ให้นักเรียนบวกด้วยจำนวนที่ ลดลงมา1นะคะดังนั้นก็จะบวกแค่เท่าไหร่ลูก ถ้าใช้วิธีการบวกนักเรียนต้องบวก5โอเคนะถึงจะพอดีกันอ่ะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเป็นเท่าไหร่ลูก60บวก5เป็น
65
65นะคะใช้วิธีการบวกก็จะเร็วกว่านะคะต่อไป66ถึง
71
71อ่ะ72ถึงบวก5เป็น
79ค่ะ
70 70เท่าไหร่77นะลูกต่อไป78ถึงเท่าไหร่บวกอีก5เป็น
85 อ้าว83ทำไมหนู
83 ครูตกใจเลยนึกว่าครูบวกผิดนะคะ78บวก5เป็น83นะลูกต่อไป84บวกอีก5เป็น89นะคะ ต่อไป90บวกอีก5เป็นเท่าไหร่ลูก95โอเคนะคะสุดท้ายสังเกตว่าตารางของนักเรียนจะมีแค่7ชั้นนักเรียนสร้างตารางเพิ่มให้ครูหน่อยลูกเป็นชั้นที่8นะคะนักเรียนสร้างให้ครูหน่อยของนักเรียนน่าจะมีแค่7ชั้นนักเรียนสร้างเพิ่มอีก1ชั้นนะลูกให้มันมี8ชั้นถ้าเกิดนักเรียนใส่7ชั้นนักเรียนสังเกตไหมเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนสร้างแค่7ชั้นข้อมูลตัวสุดท้ายมันจะตกที่95แต่ค่าแม็กซ์สุดของเราคือ96นะคะดังนั้นมันจะไม่เพียงพอต่อข้อมูลที่เรามีดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องสร้าง8ชั้นนั่นเองลูกนะคะดังนั้นชั้นสุดท้ายจะจบที่เท่าไหร่ลูก96ถึง101นั่นเอง นะคะนี่คือการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะโดยเขากำหนด ความกว้างมาให้ดังนั้นเราต้องหาจำนวนชั้นเอง นะคะดังนั้นตรงนี้ครูขอให้เรียนไปดำเนินการเองเนาะในการสร้างรอยขีดกับความถี่โดยไปสำรวจจากข้อมูลจากตัวอย่างที่2มานะคะแล้วก็ลองมาตรวจสอบกันเองก็ได้ว่าแต่ละคนนะคะมีข้อมูลตรงกันหรือไม่นะเดี๋ยวยังไงครูจะมาเฉลยอีกทีในคาบหน้านะคะสำหรับคาบนี้นะคะมีอีกหนึ่งอย่างที่ครูจะสอนพวกเรานะคะก็คือนี่ค่ะหัวข้อนี้เลยอ่ะมาดูกันนะคะ หัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของการหาขอบบนขอบล่าง นะคะ จุดกึ่งกลาง แล้วก็ความกว้างของอันตรภาคชั้น นะคะ4อย่างวันนี้จะสอนอีก4อย่างนะคะว่าแต่ละอย่างมันหายังไงเนาะอ่ะมาดูกัน ตัวแรกเลยลูก นะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะวิธีการหาขอบล่างขอบบนหาอย่างนี้ลูกอ่ะทีนี้ครูอยากให้นักเรียนมาโฟกัสที่อันตรภาคชั้นที่2ก่อนมันจะเห็นภาพได้ชัดกว่านะคะ มาโฟกัสที่อันตรภาคชั้นที่2ก็คือ4ถึง6ดังนั้นครูจะหาขอบล่างของ4ถึง6ได้ยังไงอ่ะฟังดีๆวิธีการหาขอบล่างนะคะให้นักเรียนนะคะนำค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้น ค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้นก็คือเท่าไหร่ลูก คือ4ให้นำมาบวกกับค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าและติดกัน ทีนี้หลายคนมองว่าชั้นอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าหลายคนก็จะไปมองด้านล่าง นะคะแต่ในเชิงสถิติไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกคำว่าอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าคือค่าของเราต้องไปดูที่ค่าของตัวเลข อันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าคือค่าไหนที่มันน้อยกว่าของ อันตรภาคชั้นนี้ ก็คือต้องเป็นชั้นไหนลูก ชั้นที่1นะคะดังนั้นอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่2ก็ต้องเป็นอันตรภาคชั้นที่1นะคะตรงนี้เราจะดูที่ค่านะลูกไม่ได้ดูบนล่างนะคะเพราะปกติเราจะเรียงข้อมูลจากน้อยนะคะลงไปมากถูกต้องไหมคะเรียงจากน้อยไปมากส่วนใหญ่จะเรียงจากน้อยไปมากนะคะดังนั้นอันตรภาคชั้นที่ต่ำ นะคะคือค่าที่น้อยลูกนะคะอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยนะคะส่วนอันตรภาคชั้นที่ สูงเราจะเรียกค่าอันตรภาคชั้นนั้นที่มันมีค่ามากกว่า นะลูกนะงงไหม งงไหมคะดังนั้นถ้าเกิดครูถามว่าถ้าครูโฟกัสที่อันตรภาคชั้นที่2ครูถามว่าอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่า คืออันตรภาคชั้นที่เท่าไหร่ลูก1หรือ3 1หรือ3ตอบครูนิดนึงลูก
หนึ่งค่ะ
1ต้องดูค่าเป็นหลัก อันตรภาคชั้นที่สูงกว่าอันตรภาคชั้นที่2ก็ต้องเป็นอันตรภาคชั้นที่3นะลูกดูที่ค่าของมันเห็นไหมค่ามันมากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดครูถามว่าอ่ะในข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดกี่อันตรภาคชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6อันตรภาคชั้นครูถามว่าอันตรภาคชั้นไหนต่ำที่สุด อันตรภาคชั้นไหนต่ำที่สุด
หนึ่งค่ะ
ก็ต้องเป็นอันตรภาคชั้นที่1นะคะก็คือข้อมูลที่1ถึง3นะคะเป็นอันตรภาคชั้นที่ต่ำที่สุดอันตรภาคชั้นที่สูงที่สุดก็คืออันตรภาคชั้นที่มีค่ามากสุดก็คือชั้นสุดท้ายก็คือ16ถึง18นะคะตรงนี้เนาะดังนั้นนักเรียนแยกออกแล้วนะอันตรภาคชั้นที่ต่ำชั้นที่สูงให้ดูที่ค่าของมันนะคะอย่าไปดูว่าอยู่ชั้นบนชั้นล่างไม่เกี่ยวนะลูกนะคะให้ดูที่ค่าของมัน เนาะอ่ะดังนั้นนะคะกลับเข้าสู่ การหาขอบล่างดังนั้นครูบอกว่าขอบล่างหาได้จากค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้นนำไปบวกกับค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่อยู่ โทษเอาใหม่เอาไปบวกกับค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าที่อยู่ติดกันดังนั้นก็คือเลข3นั่นเอง นะคะดังนั้นเราก็จะได้เป็น4บวก3หารด้วย2ค่ะอันนี้คือวิธีการหาขอบล่างลูก นะคะนำไปหารด้วย2นี่คือวิธีการหาขอบล่างอ่ะเป็นเท่าไหร่ลูก4บวก3เป็น7 7หารด้วย2ได้ 3.5 นี่คือค่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ลูก นะคะนี่คือการหาขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ อ่ะลองไปหาขอบล่างของอันตรภาคชั้นต่อไปดูซิหายังไง ก็ต้องเอาค่าต่ำสุดของโทษเอาค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้นๆก็คือ7ไปบวกกับค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าที่อยู่ติดกันก็คือเลข6นั่นเองเห็นไหมคะอ่ะก็จะได้เป็น7บวกกับ6นะคะหารด้วย2เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น7บวก6เป็น13 13หารด้วย2ก็จะเป็น 6.5 นี่คือค่าขอบล่างลูกขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ นะคะ โอเคเนาะต่อไปเรามาหาขอบบนขอบบนก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันลูกนะคะแต่ถ้าขอบบนเราจะใช้ค่ามากสุด ของอันตรภาคชั้นนั้นๆนะคะไปบวกเหมือนเดิมค่ะแต่บวกกับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นที่สูงกว่าที่อยู่ติดกัน ก็คือเลข7นั่นเอง เห็นไหมคะ เอาใหม่นะขอบบนหาได้จากเอาค่ามากสุดของชั้นนั้นๆไปบวกกับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นที่สูงกว่าที่อยู่ติดกันดังนั้นคือเลข7ลูกเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น6บวก7นะคะหารด้วย2เหมือนเดิมลูกหารด้วย2เหมือนเดิม6บวก7ก็เป็น13 13หารด้วย2ก็เป็น 6.5 นะคะนี่คือการหาขอบบน ต่อไปลองหาอันตรภาคชั้นต่อไปซิ นะคะ คืออะไรลูกค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นนี้คืออะไรคือ9นำไปบวกกับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นที่สูงกว่าที่อยู่ติดกันน้อยสุดก็คือ10นะคะดังนั้นขอบบนของอันตรภาคชั้นนี้ก็คือ9บวก10หารด้วย2 9บวก10เป็น19หารด้วย2ก็เป็น เท่าไหร่ลูก 9.5 นะคะอันนี้คือวิธีการหาขอบล่างขอบบน โอเคไหมลูก โอเคไหมอันไหนใครเข้าใจยกมือขึ้นซิลูก โอเคนะคะ เนาะอ่ะต่อไปลูกนะคะเดี๋ยวครูจะมา อธิบายส่วนอื่นๆให้ฟังแต่ทีนี้นักเรียนลองพิจารณาดูก่อนการหาขอบล่างขอบบนครูปุ๋มมันมีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้ไหมมีแน่นอนลูกนะคะมีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้แน่นอนคืออะไรนักเรียนสังเกตนะคะถ้านักเรียนสังเกตดีๆ การหาขอบล่างขอบบนนักเรียนจำไว้นะคะเทคนิคนี้ใช้ได้แต่นักเรียนต้องดูข้อมูลให้ถูกต้องเทคนิคนี้จะใช้กับข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งในข้อมูลชุดนี้เป็นจำนวนเต็มหมดเลยนะคะ เป็นจำนวนเต็มหมดเลย นะคะดังนั้นนักเรียนสังเกตถ้าเราจะหาขอบล่างขอบบนนะคะถ้าไม่ใช้การบวกและการหารตรงนี้ทำยังไงได้ ให้นักเรียนใช้วิธีการอย่างนี้เลยค่ะ ต้องการหาขอบล่างนักเรียนเอาค่าต่ำสุดลบ 0.5 ได้เลย ถ้าต้องการหาขอบบนนักเรียนเอาค่ามากสุดบวก 0.5 ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ง่ายและเร็วขึ้นมากเลยลูกนะคะดังนั้นนักเรียนหาขอบล่างโดยการเอาค่าน้อยสุดของชั้นนั้นลบ 0.5 ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูกขอบล่าง1ลบออกไป 0.5 ก็เป็น 0.5 เห็นไหมคะก็จะเร็วขึ้น หาขอบบนเอาค่ามากสุดบวก 0.5 3 บวก 0.5 ก็เป็น 3.5 จริงไหมนักเรียนลองมาพิสูจน์กับที่เราหาไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะ4ลบ 0.5 เป็น 3.5 เห็นไหมคะตรง 6 เอาไปบวกกับ 0.5 6.5 เห็นไหมคะตรงเนาะดังนั้นนักเรียนสามารถใช้เทคนิคนี้ในการหาขอบบนขอบล่างได้นะลูกนะโดยการบวกลบ 0.5 นั่นเอง เนาะ โอเคนะคะอ่ะเราหาอีกตัวหนึ่งละกันอีกชั้นหนึ่งนะคะ10ถึง12อ่ะดังนั้นขอบล่างเป็นเท่าไหร่ลูก เอาไปลบ 0.5 เลย10ลบ 0.5 ก็เป็น 9.5 12ลบ 0.5 เอ้ยไปบวกลูกนะคะ ขอบล่างเอาไปลบขอบบนเอาไปบวกนะคะบวก 0.5 ก็จะเป็น 12.5 นะคะ โอเคเนาะในตัวอย่างนี้นักเรียนพยายามเขียนที่มาก่อนนะลูกจะได้รู้ว่าที่มามันมายังไงนะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจเทคนิคแล้วนักเรียนก็สามารถเขียนเฉพาะตัวเลขลงไปได้เลย เนาะอ่ะอีก2อันตรภาคชั้นนะคะขอบล่างก็จะเป็น 12.5 กับ 15.5 นะคะอันตรภาคสุดท้ายนะคะ16ลบ 0.5 ก็เป็น 15.5 ขอบบน 18บวก 0.5 ก็เป็น 18.5 เห็นไหมคะนักเรียนมันจะเร็วมากเลย เนาะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุตินักเรียนหาคำตอบถูกนะลูกของขอบล่างขอบบนนะคะนักเรียนสังเกตขอบบนกับขอบล่างของชั้นที่ติดกันมันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นะลูกเห็นไหม เนี่ย เนาะมันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นะคะในกรณีนี้นะคะนักเรียนสังเกตนะมันจะต้องมีข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มนะคะนักเรียนถึงจะไปบวกลบ 0.5 ได้ นะคะ อ่ะเรียบร้อยค่ะในการหาขอบล่างกับขอบบนต่อไปนักเรียนมาดูความกว้างของอันตรภาคชั้นความกว้างของอันตรภาคชั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดนะคะนักเรียนสามารถหาได้จากการนับ ก็คือใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนับได้เลยเนื่องจากตรงข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ มากมายนะลูก1 ถึง 3เงี้ยนักเรียนสามารถนับได้มันก็จะไวอยู่เนาะเช่นนักเรียนครูบอกแล้วในการหาความกว้างนักเรียนต้องนับตัวเริ่มต้นเป็น1ดังนั้นจาก1ถึง3ค่ะก็นับไปเลย1 2 3เห็นไหมคะดังนั้นความกว้างเป็น3อันนี้คือกรณีที่ข้อมูลมันไม่ได้มากข้อมูลมันน้อยดังนั้นเราใช้วิธีการนับมันก็จะเร็วนะคะความกว้างเป็น3แต่ถามว่าครูปุ๋มถ้าเกิดข้อมูลมันเยอะ ไม่สามารถนับได้นะคะทำด้วยวิธีการไหนมีสูตรไหมครูเคยให้สูตรไปแล้วคือการหาความกว้างนะคะก็คือพิสัย ส่วนจำนวนชั้น แต่นักเรียนสังเกตดีๆนะคะพิสัยเนี่ยเราจะหาได้จากค่า max ลบค่า min ค่า max ลบค่า min ค่า max คือค่ามากสุดของข้อมูลค่า min คือค่าน้อยสุดของข้อมูลดังนั้นนักเรียนรู้ไหมว่าค่าไหนคือค่า max ค่าไหนคือค่า min รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมลูก ทราบไหม หลายคนบอกก็นี่ไงครูปุ๋ม1เป็นค่าน้อยสุด18เป็นค่ามากสุด ครูบอกแล้วนักเรียนไม่จำเป็นนะลูกไม่จำเป็นที่เราจะเริ่มต้นด้วยค่าน้อยสุดและสิ้นสุดด้วยค่ามากสุดไม่จำเป็น นะคะในข้อมูลชุดนี้มันอาจจะเป็นไปได้ค่าน้อยสุดคือ1ค่ามากสุดคือ18แต่มันก็ไม่จำเป็นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่าน้อยสุดอาจจะเป็น2ก็ได้อาจจะเป็น3ก็ได้ นะคะ ค่ามากสุดอาจจะเป็น15ก็ได้ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ระบุค่ามากสุดค่าน้อยสุดให้เราพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้มีข้อมูลดิบมาให้ นะคะไม่ได้มีข้อมูลทั้งหมดมาให้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถระบุได้ว่าค่าไหนน้อยสุดค่าไหนมากสุดนั่นเอง นะคะยกเว้นเขาระบุมาให้เราเราถึงจะรู้นะคะดังนั้นเราจึงไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้ลูกในการหาความกว้างเราจึงไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้อ้าวแล้วจะไปทำแล้วจะใช้สูตรไหนล่ะครูจึงมีอีกหนึ่งสูตรในการหาความกว้างลูกนักเรียนจดไปนะ ดังนั้นจึงมีอีกหนึ่งสูตรที่สามารถใช้หาความกว้างได้ก็คือ นี่เลยลูก การหาความกว้างได้จากขอบบนลบขอบล่างลูกจดลงไป การหาความกว้างของอันตรภาคชั้นหาได้จากขอบบนลบขอบล่าง จริงไหมนักเรียนลองเลยนะคะ ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่1คือ 3.5 ลบขอบล่างคือ 0.5 ลบกัน 3.5 ลบ 0.5 ก็จะเหลือ 3 นั่นเองเห็นไหมคะ มันก็เท่ากับที่เรานับใช้มือนับใช้นิ้วนับเมื่อกี้เลยนะคะ เห็นไหมมันก็จะเท่ากันเนาะ ขอบบนลบขอบล่าง 6.5 ลบกับ 3.5 6.5 ลบ 3.5 ก็เป็น 3 จริงไหมอ่ะลองนับดู 4 5 6 เห็นไหมคะ ก็เป็นความกว้างเป็น 3 โอเคเนาะนี่คือที่มาของสูตรนะลูกนะคะ ที่มาของคำตอบเนาะก็คือหาได้จากขอบบนลบขอบล่างนะคะ ทีนี้พอนักเรียนรู้แล้วว่ามันหายังไง ต่อไปนักเรียนจะเขียนเฉพาะตัวเลขก็ได้ละนะคะ แต่ควรเขียนที่มาสักหน่อยนะลูกนะคะ จะได้รู้ว่ามันมายังไง ถ้านักเรียนเขียนแต่ตัวเลขไปเลย เดี๋ยวนักเรียนพอกลับมาอ่านนักเรียนจะไม่รู้ว่าที่มาของตัวเลขมันมายังไงเนาะอ่ะ7ถึง9อ่ะก็ความกว้างเป็น3 10ถึง12ก็3หมดเลยนะคะ ตรงนี้ความกว้างเป็น3หมดเลย เนาะนี่คือวิธีการหาความกว้าง สุดท้ายลูกสุดท้ายคือการหาจุดกึ่งกลางชั้น ความหมายของการหาจุดกึ่งกลางชั้นก็คือหาค่าที่อยู่ระหว่างกลางของอันตรภาคชั้นนั้นๆลูก นะคะ จุดที่อยู่หรือค่าที่อยู่ระหว่างกลางของอันตรภาคชั้นนั้นๆซึ่งตรงนี้อย่างที่ครูบอกคือตัวเลขมันน้อย นะคะ ค่าระหว่าง1ถึง3คืออะไรลูกที่อยู่ระหว่างกลาง1ถึง3คือเลขอะไร คือเลขอะไร นักเรียน
สอง
คือ2ใช่ไหมคะมันมองง่ายเพราะว่าตัวเลขมันน้อย1ถึง3นะคะ ค่าที่อยู่จุดกึ่งกลางก็คือ2แต่ถามว่าถ้าเกิดตัวเลขมันเยอะล่ะครูปุ๋มแล้วมันไม่สามารถมานับหาจุดกึ่งกลางได้ทำยังไง นะคะ ดังนั้นวิธีการหาจุดกึ่งกลางนะลูก เราจะเอาค่าน้อยสุดบวกค่ามากสุดแล้วหารด้วย2ค่ะ ค่าน้อยสุดของชั้นนั้นๆไปบวกกับค่ามากสุดของชั้นนั้นแล้วหารด้วย2ลูกดังนั้นนะคะ จุดกึ่งกลางในชั้นแรกเราก็จะหาได้จาก1บวก3หารด้วย2เพราะฉะนั้น1บวก3เป็น4 4บวก4หารด้วย2ก็เป็น2เห็นไหมคะดังนั้นจุดกึ่งกลางของชั้นที่1ก็คือ2จุดกึ่งกลางของชั้นที่2นักเรียนก็เอาค่าน้อยสุดบวกค่ามากสุดแล้วหารด้วย2เช่นกัน4บวก6เป็น10 10หารด้วย2ก็เป็น5เห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นค่าที่อยู่ระหว่างกลางก็คือ5โอเคเนาะ พอเข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นพอนักเรียนได้สูตรละโอเครู้แล้วว่าที่มามายังไงนักเรียนก็เขียนเป็นตัวเลขลงมาเลยก็ได้นะคะดังนั้นจุดกึ่งกลางของ7ถึง9ก็คือ8นะคะ11เนาะ14และ15นะคะมันก็จะเร็วขึ้นถ้านักเรียนรู้ที่มาละนะคะ อ่ะใครเข้าใจทั้งหมดที่ครูสอนวันนี้ยกมือขึ้นสิลูก มันไม่ได้ยากมากนะเพราะฉะนั้นเวลาสอบนักเรียนก็พยายามนะคะใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เนาะ เวลาสอบนักเรียนก็ใส่เป็นตัวเลขมาอย่างเดียวได้เลยนะคะไม่ต้องเขียนที่มา
ทำไมอันสุดท้ายเป็น15ครับครู
เอ้ยขอโทษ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 ดีนะที่ท้วงครูต้องเป็นเท่าไหร่ลูก
17
17ขอโทษขอโทษลูกโอเครีบไปหน่อยนะคะดีมากดีมากเลยนะคะที่บอกนะคะอ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นักเรียนทุกคนน่าจะพอทำได้กันแล้วนะคะงั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคาบหน้าอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ